แนวความคิดและวิธีมองโลกจากหนังสือเล่มนี้ คือเพชรแห่งความคิดของปราชญ์ทั่วโลกและบุคคลที่มีชื่อเสียงนับตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน มันเป็นเหมือนสมบัติล้ำค่าที่จะทำให้คุณได้เรียนรู้ และนำไปปรับใช้กับชีวิตของตัวเอง เพราะแค่ไม่กี่ประโยคที่คุณได้ฟัง อาจเปลี่ยนชีวิตคุณไปตลอดกาล หยุดปิดกั้นความคิดของตัวเองด้วยคำว่าเป็นไปไม่ได้ ก้าวออกมาจากกล่องใบเดิมๆแล้วมองใหม่ มองให้เห็นความเป็นไปได้ มากมายในโลกใบนี้ ชีวิตคือความฝันสำหรับคนฉลาด คือเกมสำหรับคนโง่ คือเรื่องตลกสำหรับคนรวย และคือเรื่องเศร้าสำหรับคนจน อย่ายอมให้ใครนิยามชีวิตคุณ จงนิยามชีวิตตัวคุณเอง ความกังวลของเราไม่ได้เกิดจากคิดถึงอนาคต แต่เกิดจากความต้องการที่จะควบคุมมัน เริ่มต้นบนถนนที่ผิดพลาดพันเส้น ดีกว่าใช้ชีวิตไปไม่ถึงไหน เพราะคุณรู้เส้นทางชีวิต คุณคือโอกาส จงลุกขึ้นไปค้นหามัน ชีวิตไม่คุ้มค่าที่จะใช้นอกจากมันจะถูกใช้เพื่อคนอื่น อิสรภาพคือความตั้งใจที่จะรับผิดชอบตัวเอง การเปลี่ยนแปลงคือกฎของชีวิต และคนที่มองไปยังแค่อดีตหรือปัจจุบัน จะพลาดอนาคตอย่างแน่นอน ชีวิตนั้นง่ายมากแต่เรายืนกรานที่จะทำให้มันยุ่งยากเอง คนที่กล้าใช้เวลาหนึ่งชั่วโมงอย่างไร้ค่า คือคนที่ยังค้นไม่พบคุณค่าของชีวิต ทุกคนต้องตายแต่ไม่ใช่ทุกคนที่ได้ใช้ชีวิตอย่างแท้จริง ราคาของสิ่งใดก็ตาม คือปริมาณของชีวิตที่คุณแลกไปเพื่อมัน อภิสิทธิ์ของเวลาชีวิต คือการเป็นตัวคุณ สาระสำคัญอาจไม่ได้อยู่ที่ความยืดยาวของชีวิต แต่อยู่ที่เราว่าจะใช้ชีวิตอย่างไร ชีวิตไม่ใช่ปัญหาที่ต้องแก้ แต่คือความจริงที่ต้องลิ้มลอง เรื่องแย่สุดๆของชีวิตก็คือการมีทัศนคติที่แย่ คนส่วนใหญ่ไม่เคยเรียนรู้ ว่าจุดมุ่งหมายหลักอย่างหนึ่งในชีวิต คือการมีความสุขกับมัน เราอยู่ที่นี่เพื่อเติมสิ่งที่เราสามารถเติมให้กับชีวิตได้ ก้าวแรกที่สำคัญสู่การได้รับสิ่งที่คุณต้องการจากชีวิต คือตัดสินใจว่าคุณต้องการอะไร ไม่มีใครเป็นคนที่ล้มเหลวถ้าเขามีความสุขกับชีวิต การใช้ชีวิตของคุณไม่ได้ถูกกำหนดโดยสิ่งที่ชีวิตมอบให้คุณมากเท่ากับทัศนคติที่คุณมีต่อชีวิต การใช้ชีวิตของคุณไม่ได้ถูกกำหนดโดยสิ่งที่เกิดขึ้นกับคุณมากเท่ากับวิธีที่จิตใจของคุณมองสิ่งที่เกิดขึ้น ใครก็ตามที่หยุดเรียนรู้คือคนแก่ แต่ใครก็ตามที่ยังคงเรียนรู้ จะไม่มีวันแก่ คนที่มองโลกตอนอายุ ห้าสิบ เหมือนกับตอนอายุ ยี่สิบ เขาได้ใช้ สามสิบ ปีในชีวิตของเขาไปอย่างไร้ค่า เรื่องเศร้าของชีวิตคือ เราแก่เร็วเกินไปและฉลาดช้าเกินไป ปีที่ดีที่สุดของชีวิตคุณคือปีที่คุณตัดสินใจว่าปัญหาของคุณเป็นของคุณ ความลับของความสำเร็จคือการเรียนรู้ที่จะใช้ความเจ็บปวด และความสุขแทนที่จะยอมให้ความเจ็บปวดและความสุขใช้คุณ ถ้าคุณทำเช่นนั้น คุณจะควบคุมชีวิต ถ้าคุณไม่ทำ ชีวิตจะควบคุมคุณ ไม่มีอะไรสมบูรณ์แบบ ชีวิตยุ่งเหยิง ความสัมพันธ์ซับซ้อน ผลลัพธ์ไม่แน่นอน ผู้คนไม่มีเหตุผล เราแต่ละคนต้องใช้ชีวิตเพื่อเป็นแบบอย่างให้คนอื่น กุญแจสู่ความเป็นอมตะ คือใช้ชีวิตให้ควรค่าแก่การจดจำ เราทุกคนจบลงเหมือนกัน แต่รายละเอียดที่ว่า เราใช้ชีวิตอย่างไร และตายอย่างไรเท่านั้น คือสิ่งที่แยกแยะคนคนหนึ่ง ออกจากคนอีกคน เป้าหมายหลักของชีวิตคือการใช้ชีวิตอย่างถูกต้อง คิดอย่างถูกต้อง และทำอย่างถูกต้อง ชีวิตคุณคือผลงานของการกระทำของคุณ ไม่มีใครที่คุณจะกล่าวโทษได้นอกจากตัวคุณเอง ไม่มีความผิดพลาด ไม่มีความบังเอิญ ทุกเหตุการณ์คือพรที่เราได้รับ เพื่อที่จะเรียนรู้จากมัน ถ้าคุณหดหู่ แสดงว่าคุณกำลังใช้ชีวิตอยู่ในอดีต ถ้าคุณกังวล แสดงว่าคุณกำลังใช้ชีวิตอยู่ในอนาคต ถ้าคุณรู้สึกสงบ แสดงว่าคุณกำลังใช้ชีวิตอยู่ในปัจจุบัน ขอให้วันนี้ของคุณเป็นวันที่ดีและมีความสุข ขอให้วันนี้ของคุณเป็นวันที่ดีกว่าเมื่อวาน ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาเยี่ยมชม ถ้าชอบกดไลค์ ถ้าคิดว่าดีและมีประโยชน์กดแชร์ให้คนที่คุณรัก และถ้ารักในการพัฒนาตัวเอง กดติดตามเลยนะครับ